วันนี้น้องมาวาจะมาทำผัดไทยให้คุณแม่น้องมาวาเองค่ะ
มาดูนะ วันนี้แม่พี่ผักบุ้งเป็นผู้ช่วย ใช่ไหมมาวา
ค่ะ
อ่ะดูเฉยๆเพื่อความปลอดภัยอ่ะใส่อะไรก่อน
น้ำมันค่ะ
อ่าใส่น้ำมันลงไป
กระทะร้อนมาก
กระทะร้อนมาก
ใส่ไข่ค่ะ
เด็กๆต้องระวังนะ คือว่าถ้าจะทำเองเนี่ย ก็คือต้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆนะ
ต่อไปใส่เต้าหู้ค่ะ
อ่ะใส่ อ่ะคนไป
ต่อไป
ต่อไปใส่อะไรอ่าใส่อะไรเขาเรียกอะไร
เส้นหมี่ค่ะ
เส้นเล็กเส้นหมี่ที่ไหน
ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย แล้วก็คนคนคน
อ่าผัดผัดผัด ยากไหมผัดไทยอะมาวา
ไม่ยากเลย แต่ที่ยากๆก็คือกลัวน้ำมัน
<laughs>
เสร็จแล้วนะคะก็ใส่กุ้งลงไปเลย คนคนให้กุ้งเป็นสีส้มแล้วค่อยใส่น้ำซอสตามแม่หลวงน
ไป ซอสผัดีไทยนะทุกคนซอสผัดไทย อันนี้คือใครทำก็อร่อย
เกือบสุกแล้วเราก็ใส่ซอสลงไป
ซอสผัดไทย ตอนนี้ทุกคนลุ้นมากว่าจะได้กินไหมวันเนี้ย
ใส่ผัก
อ่าใส่ไปเลยอ่าผัดเลยค่ะ อ่า
ว้าว
จะตักใส่กล่องไปนะ ให้แม่เพนชิมดูว่าเป็นฝีมือใคร แม่เพนจะทายถูกไหมมาวา
น่าจะไม่ถูกแน่นอน
โอ้โห เธอตักได้ล้นจานมากดูนะคะทุกคน
ไม่เคยทำผัดไทยมาก่อน
ไม่เคยทำผัดไทยมาก่อน เรียบร้อยผัดไทยฝีมือมาวา ไปดูกันซิว่าแม่เพนจะทายถูกไหมอ่ะ
ดีมาก
ชิม
กินหรือยังกัน กินหรือยังกัน
อะไรนะคะ กินหรือยังกันแปลว่าอะไรคะ หน้าแต่ละคน
เจ้าดังใช่ไหมต่อคิวด้วยกัน
ทำหน้าจนพี่เมจิไม่กล้ากินอ่ะ
ไม่อะลุ้นเหรอ เราจะชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราชิมคำเล็กๆก็พอนะคะโอเคไหมคะ ชิมคำเล็กๆก็พอ
อ่า <laughs>
ค่ะเล็กเล็ก โอ้โหเธอ
โอ้โห
อืม
ขอชิมหน่อย
อะไร อะไรคะผักบุ้งอะไรคะ
อะไรล่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยปะ
เมจิทายว่าใครเป็นคนผัดให้ทายว่าใครเป็นคนผัด
อืม ผักบุ้งเหรอ
เอาตอบแบบมั่นใจให้ตอบแบบ
ผักบุ้ง ผักบุ้ง
ทำไมถึงคิดว่าเป็นผักบุ้ง
เพราะว่าผักบุ้งมาเป็นคนมาให้ชิม
จริงเหรอ
ใช่
อ่ะชิมหน่อยชิมหน่อย อ่า อร่อยไหมคะแม่เพน
ลำขนาดเลยเจ้า
อ่าพี่เม
พอได้พอได้อร่อย
พี่เมจิให้ทายอีกรอบหนึ่งอ่ะให้กินอีกครั้งหนึ่งเอามีคนขโมยของเธอไปแล้ว
ว่าใครผัด ไม่บอก มีการไม่บอกเลย
แม่นีทำก็ผักบุ้งท
ไม่ทายว่าผักบุ้งทำ
ใครเป็นคนทำยกมือขึ้น
จริงเหรอ
ทุกคนตกใจไหม
ทำไมมันอร่อยอ่ะ
ใช้น้ำ
เมจิ
โอ้
พริกตามแม่หลวงนี
อ่า โชว์นี่มามาโชว์สิเออเมจิไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อน้องเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวเราดูคลิปเดี๋ยวดูคลิปซอสผัดไทยสำเร็จรูป
เป็นไปไม่ได้อ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ยเจ๋งอ่ะม้า
โอ
ซอสผัดไทยสำเร็จรูป
ส้มตำก็ทำนะ
เฮ้ยอันนี้เนียนเลยนะคะเนี่ย อันนี้อะไร
อ่ะ <laughs> มีคนเห็นไหมเรียกลงไปกินไม่กินตอนเมื่อกี้
หิวข้าว
ว่าลูกผัดไทยกะ
โอ้
แล้วมัน
ไม่น่า
ไม่
กระเด็น
เชื่อ
เชื่อ
ใส่ด้วย
ดูค่ะ เอามาให้พี่ชิมหรือว่าหิวข้าวกันแน่เนี่ยฮะวง
<laughs> โบ๊ท
หิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย
อะ ฮะ
กินข้าวหรือยังวง
พี่เมจิไม่ได้
ไม่เราแค่ภูมิใจ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าผัดจริงไหมเนี่ย
ผัดไปกี่จานบอกเข้าไปสิ
หวาดไปสองจาน
อ่าเดี๋ยวมาวาจะเปิดร้านผัดไทยใช่ไหม
แล้วก็ โยนส้มตำไปสองถ้วย
อ่าใครเป็นคนตำเมื่อกี้
ว้า
เฮ้ย ทำอีกแล้วเหรอทำเป็นเหรอ
เฮ้ย มันจำเป็นตำตำอะไรนะอร่อย
ไม่น่าเชื่ออร่อยไหม
พี่ผักบุ้งตำรอบหนึ่งแล้วว่าตำรอบหนึ่ง
อันนี้คือน่าจะหิวข้าวจริงๆนะคะคนนี้
ไปเข้าห้องน้
มันอร่อยใช่ไหมพี่บุ้ง
ไม่เราแค่ชื่นชมฝีมือน้อง
<laughs> ชื่นชมเยอะนะเนี่ย ชื่นชมเยอะ
โชว์ซอสโชว์ซอสเดี๋ยววันหลังให้ผัดให้กินอย่าให้เมจิไปผัดเลิกเรียนแล้วไปผัดขายนะหน้าออฟฟิศ
ได้
น
บุ้งจะเป็นผู้ชิม
ี่ ซอสผัดไทยแม่หลวงนี
ไม่ใช่
เซอร์ไพรส์มากเลย ฉันไม่คิดว่าพี่มาวามาวาจะเป็นคนทำไง เพราะว่ามันผัดไทยนี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
จริง เออใช่ยากนะ
เออ แล้วก็ใส่กล่องเรียบร้อยแม่คิดว่าเออจัน
มีหลายอย่างเนาะต้องใส่หลายอย่างเนาะ
เห็นไหม
ซื้อมาไง
ซอสผัดไทยใครทำก็อร่อย
โอ้ มาวา
บอกเลยเห็นไหม
มาวาทำผัดไทย
มาว่าทำผัดไทยก็อร่อยไม่จีนไหมใครไม่มีฝีมือทำได้
เจ๋งมาก เจ๋งมากอันเนี้ย เอามาทำยังอร่อยอ่ะ
เออ เอาดูพี่ปุ้งกินแล้วเต้นได้
เออ อ่ะมุ้งเต้นให้ดูดิ หนึ่งสองสาม
Okay, let's go.
ไม่ คือไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ไม่ค่อยอร่อย
<laughs> โอ้ผัดไทยติดคอ
อะไรติดคอ
ฮะ
ซอสอะไรติดคอ
กินผัดไทยติดคอ
นี่
ผัดไทยของใครของแม่ใคร
ตื้อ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 
ของแม่นะคะ ของแม่นีนะคะ
ของแม่หลวงนี้ค่ะ
เออ
ซอสผัดไทยคืออร่อยมาก
ใช่ ใครทำไม่เป็นคือใช้ตัวนี้จบเลยเนาะ
ดูจากคอบักเมื่อกี้
ไหน